ขอบพระคุณและสรรเสริญพระเยซูเจ้านะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายในเช้าวันนี้ขอบพระคุณพระองค์เราได้เข้าเฝ้าพระองค์อยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณพระเจ้าให้เราทั้งหลายมีชีวิตเป็นอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ในพระคำของพระองค์นะครับที่เป็น ตะเกียงเป็นโคมสองเท้าในย่างเท้าที่ เต็มไปด้วยยุคที่เต็มไปด้วยความมืดมิดนะครับ ขอพระองค์เป็นแสงสว่างให้แก่เรานะผ่านพระคำของพระองค์ นะครับพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ในยอห์นบทที่7ข้อที่18แต่ว่าผู้ใด พูดจากตนเองผู้นั้นย่อม แสวงหาสง่าราศีหรือเกียรติของตน แต่ผู้ที่แสวงหาสง่าราศีของพระองค์ ที่ทรงใช้เรามาผู้นั้นแหละจริงแท้1โครินธ์บทที่10ข้อที่31เหตุฉะนั้นไม่ว่าท่านทั้งหลายจะกินจะดื่มก็ดี หรือจะทำประการใดก็ดี จะกระทำทุกสิ่งจงกระทำทุกสิ่ง ให้เป็นที่ถวายเกียรติสง่าราศีแด่พระเจ้าวิวรณ์บทที่22ข้อที่1ทูตสวรรค์ยังได้ชี้ให้ข้าพเจ้าเห็นแม่น้ำของน้ำแห่งชีวิตสายหนึ่งสุกใสดุจแก้วผลึกไหลออกมาจากพระที่นั่งของพระเจ้าและของพระเมษโปดก มาท่ามกลาง ถนนในเมืองนั้น เอเมน น้องที่รักทั้งหลายฮะขอบพระคุณพระองค์ ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราฮะในการที่เราทั้งหลายจำเป็นจะต้องมีการหลั่งไหล นะครับแล้วก็มีการหลั่งไหลมาจากพระเจ้า นะครับจากฟ้าสวรรค์ของพระองค์ ให้ชีวิตของเราเนี่ยสามารถที่จะ มีการปฏิบัติแห่งการที่มีชีวิต ที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นะครับเราต้อนรับแล้วเราก็ต้อง นำชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ออกไป เพื่อพระเกียรติของพระเจ้านะพระองค์จะได้รับเกียรตินะครับ ดังนั้นเองวันนี้ให้เรามองเห็นว่าถ้าเราจะดำเนินชีวิตคริสเตียน เราจำเป็นจะต้อง มีการหลั่งไหลชีวิตของพระองค์ออกไป นะครับ เราต้อง รู้ว่าพระวิญญาณของพระองค์เนี่ยเติมเต็มเราทั้งหลายเนี่ย มาตรัสแก่เราในพระคำของพระองค์เนี่ยก็ทำให้เราทั้งหลายเนี่ย สามารถที่จะมีความ ยินดีมีสันติสุขนะครับเพราะพระวิญญาณของพระองค์เข้าอยู่ในเรา เมื่อเรา มีชีวิตที่ไหลออกนะ ซึ่ง พระองค์ทรงแจกจ่าย เข้าสู่เราแล้วสันติสุขของพระองค์เราก็ไหลออก ก็เพื่ออะไรเพื่อพระนิเวศของพระเจ้าเพื่อบ้านของพระเจ้า เพื่อคริสตจักรของพระเจ้านะ ดังนั้นเองใน การที่เราอยู่ในแผ่นดินโลกเนี้ยนะมีการเคลื่อนไหว นะครับในด้านหนึ่งก็คือพระเจ้าต้องการการเคลื่อนไหว พระองค์ต้องการอยู่ในมนุษย์นะพระนามของพระเยซูก็คือองค์อิมมานูเอล นะครับ ซึ่งในการแปรสภาพเนี่ยกลายเป็นพระเจ้า อยู่ด้วยเนี่ยตรงนี้สำคัญมากนะก็คือต้องการซาบซ่านอยู่ในเรา พระเจ้าทรงสถิตอยู่ในมนุษย์นะครับในด้านชีวิตนิสัยองค์ประกอบทุกอย่างนะ ความเที่ยงแท้ธาตุแท้ นะครับ เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะสง่าราศีของพระองค์ เกียรติของพระองค์ สำแดง นะการสำแดงของพระองค์ ในด้านทุกสิ่ง ที่พระองค์เนี่ยซาบซ่านในเราเนี่ยได้สำแดงออกมานะครับ แล้วน้ำที่หลั่งไหลออกจากประตูธรณีเนี่ย นะครับใน เอเสเคียลเนี่ยบทที่47ข้อที่1ตรงนี้ก็คือ การที่ไหลออกนะครับ การหลั่งไหลออกนะครับซึ่งพระเจ้าทรง หลั่งไหล นะครับพระองค์เองนะครับผ่านเรานะ ถ้าเราอยาก ให้ชีวิตของพระองค์เนี่ยหลั่งไหลออกไปเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คือการหลั่งไหลตรงนี้ในพระนิเวศของพระเจ้าเนี่ย ก็มีการเปิดออกนะครับก็คือมีประตูมีธรณี นะครับ ถ้าเรา เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพระเจ้า ถ้าเรามาติดต่อกับพระองค์มากขึ้น นะช่องทางนี้ก็มีการเปิด แม่น้ำแห่งชีวิตเปิดน้ำแห่งชีวิตของพระองค์ ไหลออกนะครับไหลออกจากคริสตจักร นะครับเอเมนนะครับการไหลออกตรงนี้นะครับก็เป็น ในเอเสเคียลบทที่47ข้อที่1บอกว่าไหลออก ไปสู่ทิศตะวันออก ตรงนี้แม่น้ำของพระเจ้าเนี่ยไหลออกไปนะครับสู่ทิศทางที่เต็มไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้า นะครับ ตรงนี้ก็คือ ถ้าเราทุกคนเนี่ย มาแสวงหาพระเจ้า มาอยู่ในการดำเนินชีวิต นะครับในท่ามกลางพี่น้องในท่ามกลางคริสตจักรเนี่ย แล้วก็ถ้าเราคำนึงถึง เกียรติคำนึงถึง สง่าราศีของพระองค์ นะครับ น้ำที่มีชีวิตที่ไหลออกจากคริสตจักรเนี่ยก็จะหลั่งไหล นะครับหลั่งไหลไปสู่ผู้คน นะครับ น้ำตรงนี้นะครับเป็นน้ำที่หลั่งไหลออกจาก ใน พระนิเวศนะด้านขวานะด้านขวาของพระนิเวศนะครับ น้ำไหลออกจากด้านขวาของพระนิเวศในเอเสเคียลบทที่47ข้อที่1ให้เรามองเห็นตรงนี้นะฮะว่าในพระคัมภีร์นะ ด้านขวาก็คือตำแหน่งที่สูงส่งสูงสุด นะครับ หรือว่าตำแหน่งอันดับแรก นะครับ ดังนั้นเอง ในการที่ เราทั้งหลายเนี่ยมีชีวิตที่ มีการหลั่งไหลเนี่ย นะ ซึ่ง พระองค์เนี่ยต้องเป็นหนึ่งเป็นเอก นะครับอยู่ทางภายในของเรา นะครับแล้วก็เป็นปัจจัยที่ควบคุมเราในการดำเนินชีวิต แล้วก็การงานของเราทุกสิ่งพระองค์ต้องเป็นเอก นะครับของทุกเรื่องพระองค์ต้องเป็นหนึ่ง นะครับพระองค์ต้องเป็นคนต้นเป็นผู้ที่เริ่มต้น ไม่ใช่เราเริ่มต้น นะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งที่จะควบคุมเรานะครับ ให้เราทั้งหลายกลายเป็นผู้ที่นะครับมี ชีวิตมีการหลั่งไหลของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ดุจแม่น้ำ นะครับที่มีชีวิตแต่นั่นเองการหลั่งไหลตรงนี้นะ ซึ่งเอเสเคียลบทที่47ข้อที่1ว่าไหลอยู่ข้างแท่นบูชา ให้เรามองเห็นตรงนี้ฮะว่า เราจำเป็นต้องมีการ ทุกอย่างเนี่ยต้องผ่านการเขน ผ่านการจัดการกับเนื้อหนัง นะครับ เหมือนกับเราบัพติศมาเลยบัพติศมาเนี่ยนะครับ ก็คือ เล็งถึงการ ร่วมตายกับพระองค์ นะ แบกกางเขนร่วมกันกับพระองค์ นะครับยอมสูญเสีย นะครับสิ่งที่ เต็มไปด้วย ความ ที่เป็นเนื้อหนังนะครับ ต้องให้กางเขนจัดการนะครับ และเองการที่เราทั้งหลายมีชีวิตเช่นนี้นะครับก็จะเป็นผู้ที่ถวายตัวอย่างครบสมบูรณ์อย่างครบบริบูรณ์ นะครับเพื่อเราทั้งหลายจะมี ชีวิตแห่งการหลั่งไหลอย่างเต็มล้น นะครับ ขอบพระคุณพระเจ้า ดังนั้นเองเนี่ยใน การที่เรามองเห็นอย่างที่ท่านยอห์นเนี่ยได้กล่าวไว้ใช่ไหมพระพาของพระเจ้ามาอยู่กับมนุษย์นะครับก็คือ ฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่ นะครับ คือพระพาของพระเจ้ามาอยู่กับมนุษย์เนี่ย เลื่อนลอยลงมาจากสวรรค์ประทับบนตัวของมนุษย์เนี่ย ก็เล็งถึงว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการเป็นหนึ่งกับเรามากที่สุด ถ้าเราอยากจะเป็นผู้ที่ มีแม่น้ำแห่งชีวิตของพระองค์แจกจ่ายออกไปสู่ผู้คน นะครับท่ามนอกคริสตจักรหรือว่าในท่ามกลางคริสตจักรหรือหลั่งไหลออกไปข้างนอกเนี่ยพระนิเวศด้านขวาเนี่ยเหมือนพระคำได้กล่าวไว้ เราจำเป็นจะต้องมีชีวิตที่ เป็นอยู่ก็คือพระคริสต์นะเหมือนอัครทูตเปาโลบอก เป็นหนึ่งเลยฮะนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับพระคำของพระองค์ก็ เป็น สิ่งที่เป็นความจริงนะครับเพื่อเราทั้งหลายจะมีส่วน นะครับ ในพระวิญญาณของพระองค์ เราก็จะมีการที่ ดำเนินชีวิต แห่งการเคลื่อนไหวทั้งทุกอย่างทั้งสิ้นบนแผ่นดินโลกเนี่ยมีการเคลื่อนไหว โดยพระเจ้า นะนำโดยพระเจ้า นะครับ มีแล้วก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ในเหมือนกันกับสัปดาห์ที่แล้วได้พูดถึงการอธิษฐานเนี่ยเมื่อเราออกปากเมื่อเราอธิษฐานเนี่ย พระวิญญาณก็เคลื่อนไหวอยู่ในเรา นะครับ เรากับว่าพระองค์มาอธิษฐาน ทูลขอแทนนะภายในของเราในวิญญาณของเราก็มีการเคลื่อนไหว นะครับเพื่อที่จะให้สภาพที่ เต็มไปด้วยความบาปความตายของเราเนี่ยความสภาพที่ตกต่ำของเราเนี่ยถูกยกชูขึ้น นะครับและเราซาบซ่านจนกระทั่ง เราเป็นบุตรของพระเจ้า เป็นบุตรของพระเจ้า ผู้ที่มีชีวิตของพระเจ้า นะครับ ดังนั้นเองในเอเสเคียลบทที่47ข้อที่1ก็ได้พูดไว้ว่า แล้วท่านก็นำข้าพเจ้ากลับมาที่ทางเข้าพระนิเวศ และดูเถิดมีน้ำไหลออกมาจากใต้ธรณีประตูพระนิเวศตรงไปทางทิศตะวันออก เอเมน ดังนั้นเองวันนี้ถ้าเราอยากให้น้ำนะ ไหล นะครับชีวิตของพระองค์หลั่งไหลออกไปเนี่ย เราต้องมีประตูธรณีก็คือ ต้องมีช่องเปิดให้น้ำไหลผ่านได้ นะครับ ตรงนี้ให้เรามองเห็นนะว่า เราเนี่ยยิ่งติดต่อกับพระเจ้าเท่าไหร่ ยิ่งใกล้ชิดยิ่งสนิทสนมกับพระเจ้าเมื่อไหร่ ยิ่งมากแค่ไหนก็ตาม กับพระองค์เนี่ย ผ่านพระคริสต์เนี่ย ก็จะมีช่องเปิดนะครับให้น้ำที่มีชีวิตของพระเจ้าเนี่ยไหลออกมาจากคริสตจักร ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย เมื่อสิ่งนี้นะฮะ ที่ เราได้รับรู้แล้วว่า แม่น้ำเนี่ย ซึ่งไหลออกจากพระนิเวศตรงนี้นะในเอเสเคียลได้กล่าวไว้เนี่ย ซึ่งไหลไปทางทิศตะวันออก นะครับและทิศตะวันออกตรงนี้ก็คือ ทิศแห่งสง่าราศี ทิศแห่งพระเกียรติสิริของพระเจ้า นะครับดังนั้นเองเนี่ย องค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้พูดไว้อย่างชัดเจนว่าการหลั่งไหลเนี่ยไปทางทิศตะวันออก นะ ซึ่งให้เรามองเห็นนะก็คือแม่น้ำของพระเจ้าจะไหลสู่ทิศทางแห่ง เกียรติและสง่าราศีพระสิริของพระองค์ นะครับ แน่นอนฮะ พระองค์ต้องไหลหลั่งไหลอย่างนี้อย่างแน่นอนนะครับพระเกียรติสง่าราศีของพระองค์ นะครับต้องถูกไหลไปทางทิศตะวันออกเสมอ นะครับ แม้ว่าน้ำตรงนี้นะ น้ำสายเนี่ยนะ เราทั้งหลายเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ที่เชื่อเนี่ยเรามองเห็นถึง พระสิริหรือสง่าราศีของพระเจ้าเนี่ยทุกสิ่งที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยถ้าเรามองเห็นในเรื่องนี้นะ ทุกสิ่งที่อยู่ในชีวิตหรืออยู่ในท่ามกลางคริสตจักร นะครับควรที่จะมีเพื่อสง่าราศีของพระเจ้า นะครับมีเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้ามีเพื่อพระสิริของพระเจ้ามีเพื่อถวาย เกียรติสง่าราศีแด่พระองค์ ถ้าเราเองประกาศเนี่ยกิตติคุณวันนี้เราประกาศในชีวิต หรือว่าจะด้วยชีวิตหรือจะออกไปประกาศกิตติคุณ เราควรที่จะแสวงหา สง่าราศีของพระเจ้า นะครับ หรือพระเกียรติของพระองค์ นะครับถ้าการประกาศกิตติคุณของเราเนี่ย มีเพื่อสง่าราศีของพระเจ้าจริงๆนะ ก็จะมีน้ำที่มีชีวิตไหลออกมานะครับ แต่ว่าถ้าเราเองนะคำนึงถึงสง่าราศีของพระเจ้าเนี่ยที่เราทั้งหลายเนี่ย เราไม่ได้ มีการคำนึง หรือว่า เราทั้งหลายเนี่ยนะครับ ไม่มีการหลั่งไหลนะ ก็ถูกจำกัดไว้ นะครับ ทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรเนี่ยทุกคนที่อยู่ในท่ามกลางคริสตจักรหรือพระนิเวศของพระเจ้าเนี่ยนะครับก็ควรที่จะแสวงหาและก็คำนึงถึงสง่าราศีของพระเจ้าเป็นหลัก นะครับคำนึง เกียรติของพระเจ้าเป็นหลักพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ เกียรตินะครับพระสิริ ของพระองค์เกรียงไกรยิ่งนัก ถ้าเราคำนึงถึงเกียรติของพระองค์ นะครับทำอะไรต่างๆเรา ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราก็ถือว่า เราใคร่ควรเราคำนึงว่าพระเจ้าจะไม่ได้รับเกียรติ ผ่านเรา เราก็ต้องกลับใจ นะเช่นนี้นะการหลั่งไหลออกมานะจากท่ามกลางคริสตจักรก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายได้ ถ้าเราคำนึงถึงเกียรติ และก็สง่าราศีของพระองค์เป็นหลัก เพราะเราเป็นลูกของพระเจ้า นะครับ ถ้าเราเองไม่ยินยอมที่จะไหลออกซึ่งชีวิตของพระองค์ออกไปเนี่ยผู้คนก็ไม่รู้นะครับ แล้วเอเสเคียลบทที่47ข้อที่1ก็ได้บอกให้เรามองเห็นนะ น้ำเนี่ยไหลออกจากด้านขวา หรือทางด้านทิศใต้ของพระนิเวศ ตามพระคัมภีร์เนี่ยทางด้านขวาเนี่ย นะครับ เป็นตำแหน่งที่ สูงที่สุดนะครับ แล้วก็น้ำที่หลั่งไหลเนี่ยด้านขวาเนี่ย ให้เรามองเห็นว่าการหลั่งไหลขององค์ผู้เป็นเจ้านะ ซึ่ง เป็นการที่ เป็นเอกเป็นต้นนะสำหรับเรานะ เราต้องให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมีตำแหน่งสูงที่สุดนำหน้า ทุกเรื่องทุกอย่าง และเราก็ยังคงต้องให้การหลั่งไหลตรงนี้ของผู้เป็นเจ้าเนี่ย มีตำแหน่งที่สูงที่สุด นะครับเราจำเป็นต้องร่วมมือประสานกับพระองค์ตรงนี้ ดังนั้นเองเช่นนี้การหลั่งไหลนะครับ ของแม่น้ำที่มีชีวิตเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพ นะครับกลายเป็นปัจจัยที่ควบคุมที่อยู่ในการดำเนินชีวิต และการงานของเรา ในทุกหนแห่งนะครับ ดังนั้นเองการหลั่งไหลตรงนี้นะ อยู่ข้างแท่นบูชา ซึ่งเอเสเคียลได้ให้เรามองเห็นนะครับในข้อที่1ก็มีการหลั่งไหล นะครับควบคู่กับ การที่ พระเยซูเจ้าเมื่อพระองค์เนี่ย ขึ้น บนกางเขนเนี่ยมีน้ำแห่งชีวิตหลั่งไหล นะครับเมื่อถูกแทงสีข้างนั่นเองก็คือควบคู่กันไปกับกางเขน ถ้าเราไม่มีการจัดการตรงนี้ผ่านกางเขนเนี่ย ไม่ยอมให้สิ่งต่างๆผ่านกางเขนชีวิตของเราเนี่ย หรือเนื้อหนังของเราเนี่ยความรู้สึกเหตุผลจอมปลอมของเราเนี่ย ไม่ผ่านกางเขนเนี่ยการหลั่งไหลตรงนี้ ก็จะมีการถูกขัดขวาง นะครับ ถ้าเราอยากจะมี การหลั่งไหลอย่างมาก ของพระเจ้าผ่านเราไป เราจะต้องมีการจัดการนะ โดยผ่านกางเขน เราต้องยินดีนะผ่านกางเขน เพื่อให้ น้ำเนี่ย น้ำแห่งชีวิตของพระองค์เนี่ยหลั่งไหลออกไป หลั่งไหลออกมามากขึ้น นะครับ ขอบพระคุณพระเจ้า ดังนั้นเองทางเข้าตรงนี้ทางเข้าของพระวิหารเนี่ย ซึ่งผู้เผยก็ให้เรามองเห็นนะ ก็คือหันไปทางทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวัน ซึ่งทิศตะวัน ขึ้นนะครับก็หมายความว่าไปสู่สง่าราศี นะครับ ดังนั้นเองน้ำ ที่หลั่งไหลเนี่ยไปสู่สง่าราศีหรือไปสู่ พระเกียรติพระสิริของพระองค์เนี่ย ทุกสิ่งที่เกี่ยวกับการหลั่งไหลตรงนี้ต้องมีเพื่อ ถวายเกียรติสง่าราศีแด่พระเจ้าอย่างแน่นอน ดังนั้นเองการหลั่งไหลของชีวิตนะจำเป็นจะต้องเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องนี้เราควรที่จะไม่ควรที่จะลืมหรือว่าละเลยไม่ได้ นะครับ หรือว่าไม่ควรที่จะพลาดนะทั้งนั้นเลยฮะเพราะว่าการหลั่งไหลตรงนี้ ของน้ำที่มีชีวิตเนี่ยซึ่งเป็นการหลั่งไหลแห่งชีวิตของพระเจ้าเอเมนไหลผ่านเราออกไปนะถ้าเราอยู่ในการหลั่งไหลตรงนี้ฮะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็ตาม นะครับสถานการณ์ที่ทุกข์ทนทุกข์หรือว่าสถานการณ์ที่ดีก็ตาม ทุกสิ่งนะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะ แต่ว่าขอให้เราทั้งหลายเนี่ยอยู่ในการหลั่งไหลนี้ เราก็เป็นหนึ่งกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ นะเราต้องทุ่มเทนะครับให้เราทั้งหลายมีความสนใจทั้งหมดของเราดึงความสนใจของเราทั้งหมดไป ต่อการหลั่งไหลของพระองค์นะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าเป็นการที่เราทั้งหลายต้อง ยอมมอบถวายตัวจ่ายราคานะครับ เพื่อที่จะนำตัวของเราเนี่ยเข้าสู่การหลั่งไหลตรงนี้ในการหลั่งไหลตรงนี้จะต้องไหลออกซึ่งในด้านขวาเท่านั้นนะต้องเป็นอันดับแรกนะและต้องเป็นเอกด้วย ขอบพระคุณพระเจ้าการไหลตรงนี้นะอยู่ในทิศทางใต้ของแท่นบูชา และทุกสิ่งเนี่ยจะต้องถูกวางไว้บนแท่นบูชา เพื่อมีการหลั่งไหลนะครับของน้ำที่มีชีวิต ขอบพระคุณพระเจ้าเราจำเป็นจะต้อง มีการที่จะถวายตัวนะอย่างครบบริบูรณ์อย่างไพบูลย์นะ ถวายตัวอย่างหมดจดนะครับเพื่อจะ มีส่วนในการหลั่งไหลแห่งชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นะครับไหลผ่านเรานะเราทั้งหลายก็จะเป็น เราจำเป็นอย่างมากเนี่ย ต้องนำทุกสิ่งที่เรามี นะทุกสิ่งที่เราเป็นมาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระองค์นะครับสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ สำคัญอย่างมากนะสำหรับชีวิตคริสเตียน นะครับเพราะว่าพระองค์ต้องการใช้เรานะครับไม่ใช่แค่เป็นเกลือเป็นตั้งแสงสว่างด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นที่ ทำให้พระองค์ได้รับเกียรติสง่าราศีด้วย ขอบพระคุณพระองค์เราทั้งหลายร่วมใจอธิษฐานนะครับขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์ที่ เราทั้งหลายได้สามารถมองเห็นว่าการหลั่งไหลแห่งชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ที่ ประทานให้แก่เรา พระองค์ทรงเป็นองค์อิมมานูเอลพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในมนุษย์พระองค์มีพระประสงค์ของพระองค์สำหรับเรา และแน่นอนพระองค์ต้องการให้พวกเราทั้งหลายสามารถที่จะเป็นผู้ที่ถวายเกียรติสง่าราศีแด่พระองค์ ขอพระโลหิตของพระองค์ชำระเรา กายวาจาใจจิตและก็วิญญาณของเรา ให้สะอาด ปราศจากความบาปผิดทั้งสิ้นตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าความคิดอารมณ์ความตั้งใจความคิดเหตุผลจอมปลอมทุกอย่าง ขอสั่งในนามพระเยซูเจ้าไม่มีสิทธิ์มีส่วน ในท่ามกลาง การที่เราทั้งหลายดำเนินชีวิตคริสเตียน ขอให้เราทั้งหลายได้รับการคุ้มครองอารักขาจากพระองค์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ซาบซ่านอยู่ในเราทั้งหลาย ให้บาปผิดทั้งสิ้นของเราได้รับการอภัยในเช้าวันนี้โดยพระโลหิตของพระองค์เราจึงมีชัยชนะเหนือผู้ฟ้องร้องหรือมารซาตานเพราะมารซาตานไม่มีความรัก พระองค์ทรงเต็มไปด้วยความรักและพระกรุณาความเอ็นดูรักใคร่เราทั้งหลาย เพราะว่าเราทั้งหลายสามารถมองเห็นความรักมั่นคงของพระองค์ได้ ในทุกเวลาเช้าขอบพระคุณเช้าวันนี้ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาเราเรามีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระคำของพระองค์ได้มาจัดการสิ่งที่เป็นมลทินการเปื้อนกับฝ่ายโลกให้แก่เราฉนวนต่างๆจะไม่กีดกั้น เราขอพึ่งกำลังจากพระองค์ขอพระองค์ทรงเพิ่มเติมในเราในสิ่งที่เรา ยัง ไม่ได้รับการเปิดเผยหรือว่ายังไม่ได้มีความเชื่อที่เพียงพอขอพระองค์ทรงประทานให้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายและอภัยเราทั้งหลายเห็นว่าเราทั้งหลายอาจจะ รักในสิ่งอื่นมากกว่ารักพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาและขอพระองค์ทรงอภัยให้แก่เราและเราทั้งหลายพึ่งพาพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระคุณพระองค์ขอพระองค์สถิตกับพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนที่ ทำงานไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ว่าจะเป็นคนผู้สูงวัยพระองค์ทรงอารักขาพระองค์อยู่ด้วยทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรประเทศไทยขอพระเจ้าอวยพรชนนานาชาติอวยพรคนในโลกนี้ให้เขาทั้งหลายสามารถที่จะเป็นอยู่ในการสามัคคีธรรมอันดีเลิศระหว่างพระเจ้าและก็ระหว่างพี่น้องในท่ามกลางคริสตจักรเพื่อ น้ำมันอันประเสริฐของพระองค์ที่ไหล ลงบนศีรษะของอาโรนนั้นจะได้อาบเพื่อความเป็นน้ำเป็นหนึ่งหนึ่งเดียวใจกันของเรา นะเพื่อที่จะพระเจ้าจะอวยพระพร บังคับบัญชาพระพรมาอยู่เหนือท่ามกลางพวกเราทั้งหลายสืบไปเป็นนิจทุกหนแห่งพระองค์ทรงอวยพระพรและจัดเตรียม ให้การงานของพระองค์สามารถที่จะ เฟื่องฟูขึ้น ใหม่ อย่างใหม่สดขอเรารับกำลังจากพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงประทาน สติปัญญาคิดออกบอกถูกทำสำเร็จทุกประการ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายผู้ใดเจ็บไข้ไม่สบายขอพระองค์อวยพระพรรักษาให้ขอพระคุณพระองค์ขอพึ่งพาพระองค์อีกครั้งหนึ่ง และขอพระองค์เมตตาโปรดรับเราข้าพงหลายขอถวายตัวแด่พระองค์อีกครั้งหนึ่งทั้งกายทั้งใจสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดมอบแด่พระองค์ผู้เป็นเจ้า ตลอดในเช้าวันนี้และตลอดทั้งวัน จะยกย่องสรรเสริญพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระราชนามแห่งองค์พระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน